Mission to the Moon Podcast brought to you by ใหม่ สกินแคร์จากศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยเกิดปรากฏการณ์อันหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ คือ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นที่ประเทศจีนนะฮะเขาเรียกว่า Lying Flat Movement นะฮะ หรือว่าการนอนเฉยๆไม่ยอมทำงานไม่อยากทำงานนะฮะเพราะเป็นปรากฏการณ์ ที่อาจจะไม่ได้ มีคนเข้าร่วมเยอะถึงขนาดที่ว่าจะกลายเป็น global trend หรืออะไรอย่างนั้นนะครับแต่มันน่าสนใจเพราะผมคิดว่ามันมี อะไรบางอย่างที่เราควรจะต้องศึกษาเมื่อคนรุ่นใหม่เนี่ย เริ่มต่อต้านการทำงานนะฮะ ไอ้คำว่าอยากนอนเฉยๆไม่อยากทำงานเนี่ยเราอาจจะคุ้นเคยกับคำนี้ดีนะครับว่าเราเองก็อาจจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะฮะ แล้วเราก็รู้สึกมันอาจจะเป็น วลีติดตลกอะไรแบบนี้เนี่ย แต่ว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่สำหรับคนรุ่นใหม่ในประเทศจีนเพราะว่ามีคนจำนวนมากที่ ที่ลาออกมานอนเฉยๆจริงๆนะฮะ เอ่อมันเป็นเพราะอะไรฮะเพราะสิ้นหวังเพราะขี้เกียจหรือว่าเพราะสังคมรังแกฉันนะฮะ อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้คนรุ่นใหม่จำนวนหนึ่งนะครับในจีนเนี่ยปฏิเสธแนวคิดการทำงานหนักแบบคนรุ่นพ่อแม่ และหันมาใช้ชีวิตที่หลายคนมองว่าสุดโต่งนะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า อันนี้เล่าย้อนหลังให้นิดหนึ่งอาจจะเป็น ปูพื้นแล้วกันนะฮะผมเองก็มาจากครอบครัวคนจีนนะคุณปู่คุณย่าผมเนี่ยคือมาจาก ประเทศจีนเลยนะฮะหนึ่งในค่านิยมของครอบครัวคนจีนที่ คุยกันกินข้าวปุ๊บเนี่ยคุยแป๊บนึงก็จะก็จะมีประเด็นนี้เข้ามาเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการทำงานหนักนะฮะอันนี้เป็นเป็นหนึ่งในค่านิยมเลยนะฮะแล้วผมคิดว่ามันเป็นมานานมากแล้วด้วยนะดังนั้นมันก็น่าสนใจว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเริ่มถูกต่อต้าน นะฮะอย่างมีรูปธรรมเราค่อยๆมาถอดแล้วก็พยายามทำความเข้าใจกับเหตุการณ์นี้กันหน่อยดีกว่านะครับ Lying Flat Movement เนี่ยมันเกิดขึ้นจากชายคนหนึ่งที่จุดกระแสการนอนเฉยๆให้ดังไปทั่วอินเทอร์เน็ตนะครับทางผิงหรือว่าการนอนราบเนี่ยนะเป็นเทรนด์ที่เริ่มต้นโดย ลั่นหัวจงนะฮะ ลั่วหัวจงขออภัยนะฮะเขาโพสต์ภาพตัวเองนอนอยู่บนเตียงในห้องนอนพร้อมกับเขียนคำบรรยายนั้นว่าการนอนราบคือความยุติธรรม หรือว่า lying flat is justice นะ เขากล่าวว่าเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกใช้ชีวิตไม่เร่งรีบชีวิตที่ได้อ่านหนังสือออกกำลังกายและทำอะไรก็ได้เพื่อให้มีกินมีใช้ไปวันๆนะครับ เมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ย คุณลั่วหัวจงเนี่ยนะฮะเขาพบความสุขกับการไม่ทำอะไรเลยนะครับ เขาเลยลาออกจากโรงงานที่ทำอยู่ แล้วก็ปั่นจักรยานจากเสฉวนไปทิเบตนะฮะซึ่งไกลมากอยู่ หากเขาต้องการรายได้เนี่ยเขาก็มักจะหาจากการรับจ้างทำโน่นทำนี่นะครับ ไม่ก็ใช้เงินเก็บที่แบ่งไว้ใช้ซึ่งมีเพียงอยู่เดือนละหกสิบเหรียญเท่านั้นเองนะหกสิบเหรียญก็ประมาณสักไม่ถึง สองพัน บาทนะฮะคุณลั่วหัวจงเนี่ยเรียกไลฟ์สไตล์เช่นนี้ว่าชีวิตแบบนอนราบนะฮะ ซึ่งพอเขาเริ่มโพสต์ลงในอินเทอร์เน็ตเนี่ย มีคนจำนวนมากให้ความสนใจไม่นานชีวิตนี้ก็เกิดเป็นเทรนด์ที่ต้องบอกว่าก็มีความ มีความฮอตฮิตพอสมควรนะฮะในประเทศจีน แล้วก็มีคนออกจากงานมาใช้ชีวิตแบบนอนราบเนี่ย ตามคุณลั่วเนี่ยพอสมควรทีเดียวนะฮะอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ เรื่องนี้มันได้รับความสนใจนะฮะ ก็ต้องมาดูวัฒนธรรมการทำงานของจีนนิดหนึ่งนะครับเราคุ้นเคยกับคำว่าเก้าเก้าหกดีเนาะ อันนี้นี่เป็นคำที่ หลายคนพูดนะฮะแจ็คหม่าก็พูด ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าแจ็คหม่าเนี่ย สรรเสริญเลยนะฮะวิธีการทำงานแบบนี้เก้าเก้าหกคืออะไรก็คือเริ่มงานเก้าโมงเช้านะครับทำงานถึงสามทุ่มเป็นเวลาหกวันต่อสัปดาห์ ซึ่ง ต้องบอกว่าตอนนี้ ชนชั้นกลางในจีนต้องเผชิญกับสังคมการทำงานแบบนี้จริงๆเพราะว่ามันขันการแข่งขันสูงนะครับ ทำงานแบบแทบไม่ได้พักเลยนะฮะซึ่งมันเกิดขึ้นที่อื่นด้วยนะอย่างเช่นญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะฮะ เกาหลีใต้นะครับหรือสิงคโปร์อย่างสิงคโปร์ก็เป็นคนที่ทำงานหนักมีหลายประเทศนะแถบเอเชียเนี่ยหนัก หนักมากนะฮะประเทศไทยเองก็ทำงานหนักนะพูดถึงจำนวนชั่วโมงนะฮะทีนี้ไอแนวคิดเก้าเก้าหกเนี่ยมันก็ได้รับความนิยมโดยเฉพาะกับ บริษัทที่อยู่ในสายเทคนะครับ เพราะว่า บริษัทที่อยู่ในสายเทคเนี่ยการแข่งขันสูงนะฮะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงมันเยอะนะการทำงานแบบเก้าเก้าหกเนี่ยก็เลยกลายเป็นเรื่องปกติ นะฮะของชาวจีน ไปเลยเท่านั้นยังไม่พอนะครับแนวคิดนี้ยังสอดคล้องกับค่านิยมที่เน้นให้ทำงานหนักแล้วก็บริโภคเยอะนะฮะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในแนวทางที่จริงๆก็ได้รับการสนับสนุนโดยภาครัฐเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเศรษฐกิจมันจะได้เดินหน้าต่อไปได้นะ นอกจากจะต้องเจอกับการทำงานหนักเป็นเวลานานแล้วเนี่ยคนรุ่นใหม่จำนวนมากเกิดในยุคก่อนหน้านี้คือยุคที่รัฐบาลสนับสนุนให้มีลูกคนเดียวตอนนี้เป็นสามคนแล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาสนับสนุนให้มีลูกคนเดียวนโยบายลูกคนเดียวหลายคนอาจจะยังพอจำได้ยุคสักหลายสิบปีก่อน ทีนี้พอลูกคนเดียวเนี่ยนะพวกเขาต้องแบกรับแรงกดดันเยอะเนาะความคาดหวังนะฮะตั้งแต่ครอบครัวไปจนถึงสังคมการทำงานนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าอย่างที่ผมเล่าให้ฟังตอนแรกเนี่ยว่าคนรุ่นเก่าเขาเชื่อในเรื่องความขยันและการทำงานหนัก นะฮะ ทีนี้พอมันรวมกันเยอะๆมันอาจจะบวกกับค่าความกดดันในเรื่องอื่นด้วยนะฮะ มันก็ กลายเป็นมันตึงกันไปนะมันก็ขาดนะแล้วก็ การพักผ่อน การ Lying Flat Movement เนี่ยก็เลยจะเป็นในเชิงของการ ต่อต้านด้วยแหละต่อต้านเรื่องนี้ด้วยนะครับ ในการใช้ชีวิตแบบนอนราบเนี่ยมันก็ไม่ใช่หมายถึงว่าการนอนอย่างเดียวนะมันก็กลายเป็นเทรนด์ที่ ต่อต้านการทำงานหนักจนเกินไป แล้วก็ต่อต้านแนวคิดบริโภคนิยม แล้วก็ทุนนิยมโดยตัวมันเองด้วย นะที่อาจจะบอกว่าตรงเกินไปนะครับแน่นอนว่าวิถีแบบนอนราบเนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่ นอนเฉยๆนะแต่รวมถึงการไม่แต่งงานไม่มีลูกนะฮะไม่ซื้อบ้านไม่ซื้อรถไม่ทำงานเกินเวลาหรือไม่ทำงานประจำเลยหากคนรุ่นเก่าเชื่อว่าหนทางสู่ความสำเร็จในชีวิตคือการทำงานหนักแต่งงานมีครอบครัว คนรุ่นใหม่จำนวนหนึ่งบอกว่าขอเลือกทำตรงกันข้ามดีกว่าความเห็นของแต่ละฝ่ายต่อวิถีชีวิตแบบนอนราบเนี่ยก็แตกต่างกันออกไปนะครับ บางก็มองว่านี่คือการปลดแอกจากลัทธิบริโภคนิยมที่เรียกว่า over consumption นะ บางก็มองว่าเป็นการปฏิเสธชีวิตที่ต้องดิ้นรนและฝ่าฟัน นักวิชาการหลายคนมองว่าการนอนราบสะท้อนให้เห็นถึงความฝันอันแหลกสลายของชนชั้นกลาง ที่ต้องเจอกับงานหนักค่าตอบแทนที่ไม่ยุติธรรมแล้วก็ชีวิตค่าใช้จ่ายค่าครองชีพในเมืองที่มันแพงขึ้นทุกๆวันนะครับ เซี่ยงเปี่ยวศาสตราจารย์ด้านมนุษยวิทยาแห่งมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดเนี่ยกล่าวไว้ว่าคนรุ่นใหม่รู้สึกกดดันแบบอธิบายไม่ได้พวกเขารู้สึกว่าความฝันต่างๆได้ถูกทำลาย ผู้คนตระหนักว่าความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเนี่ยหรือว่าเงินที่มากขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ความหมายของชีวิตแบบที่เราคิด แบบนั้นแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามในรัฐบาลจีนมองว่าแนวคิดเช่นนี้เนี่ยอาจจะเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติได้นะฮะจึงมีการลบกลุ่มของชาวนอนราบเนี่ยที่ตอนแรกก็มีสมาชิกประมาณสัก เก้าพัน คนเนี่ยนะฮะ เอ่อและอีกเว็บไซต์นึงมีอีก สองแสน คนนะฮะการโพสต์ ถึงเรื่องของ Lying Flat Movement เนี่ยถูกลบมาเรื่อยๆนะฮะสำนักข่าวของรัฐบาลก็กล่าวว่าวิถีชีวิตการนอนราบหรือว่า Lying Flat Movement เนี่ย น่าละอายนะฮะแล้วก็ตีพิมพ์เนื้อหาในหนังสือพิมพ์เพื่อเตือนคนรุ่นใหม่ต่อการ นอนเฉยๆก่อนประสบความสำเร็จอะไรแบบนี้เป็นต้น ส่วนคุณลั่วหัวจงผู้ริเริ่มเทรนด์เนี่ยมองว่าการนอนราบคือความยุติธรรมนะฮะ มีการออกมาตอบโต้อีกฝ่าย นะฮะว่าอีกฝ่ายแหละที่เป็นพวกที่ไร้ยางอายเขาบอกว่าเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกชีวิตที่ไม่เร่งรีบ เขาไม่ได้สร้างความเสียหายแก่สังคม คนเราต้องทำงาน สิบสอง ชั่วโมงในโรงงานนรกเท่านั้นหรือจึงจะเรียกว่ายุติธรรมนะฮะหันกลับมามองที่ตัวเรานะครับเวลาที่เราบ่นๆว่าเอออยากนอนเฉยๆไม่อยากทำงานเนี่ย จริงๆเนี่ยลึกๆแล้วเราไม่ได้อยากจะนอนเฉยๆหรอกแต่ว่า เพราะเราคงนอนทั้งวันไม่ได้เนี่ยแต่ว่าจริงๆเนี่ยเราอาจจะ ต่อต้าน ลัทธิ บริโภคนิยมหรือทุนนิยมอยู่ลึกๆหรือเปล่า นะใครที่เหนื่อยกับการทำงานและอยากพักเนี่ยนะฮะจริงๆต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่า จะต้องหยุดวิ่งไปเลยเนาะหรือว่าหยุดเดินไปเลยมันก็มีตัวเลือกวิ่งช้าหรือว่าเดินหรือว่าคลานอะไรเงี้ย ผมคิดว่าการทำงานเนี่ยมันเหมือนกับ กับการวิ่งเหมือนกันในแง่ที่ว่า มันควรจะอยู่ในเพสหรือว่าความเร็วที่เหมาะสมกับเรา ว่าเราอยากได้อะไรเพราะเป้าหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเรื่องนี้ทำให้ผมกลับมาคิดประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ สำหรับตัวเองเหมือนกันคือว่าเราต้อง มีโจทย์ของชีวิตที่ชัดเวลาเราทำงานเนี่ยเอาอยู่ในที่ทำงานก็ได้นะฮะเราทำงานเนี่ยถ้าโจทย์ขององค์กรไม่ชัดเนี่ยมันก็งงกันนะว่าเราจะ ทุ่มทรัพยากรของเราไปตรงไหน ชีวิตเราก็เหมือนกันฮะอาจจะยากกว่าด้วยซ้ำ ถ้าโจทย์เราไม่ชัดคือเราไม่รู้ว่าเราอยากได้อะไรเนี่ยเราก็จะ ไม่รู้ว่าเราจะต้องทุ่มเวลาของเราไปที่ไหนเวลาซึ่งเป็นทรัพยากรอันสำคัญสุดๆของเราเนี่ยนะฮะ มันต้องควรต้องถูกใช้อย่างมีค่า และเวลานี่แหละคือสิ่งที่เราแลกตอนทำงานคือสิ่งที่เราแลกตอนใช้ชีวิตเพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้ว่าเราควรจะเทเวลาของไปที่ไหนเนี่ยผมคิดว่ามันก็ช่วยให้เรา สามารถที่จะตอบได้ว่าเราอยากทำงานเยอะแค่ไหน เราต้องการเงินแค่ไหน ชีวิตของเราที่เราบอกว่าเป็นชีวิตที่เราอยากได้เนี่ยมันมีหน้าตา เป็นอย่างไรนะครับดังนั้นมันอาจจะมีตั้งแต่คนที่ทำงานหนักสุดๆ ไปจนถึงคนที่ใช้ชีวิตแบบ Lying Flat Movement เนี่ยไม่มีอะไรผิดนะผมว่าถ้า เรื่องนั้นเนี่ยมันตอบโจทย์ของชีวิตเราจริงๆ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับ แล้วเราพบกันใหม่ ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by ศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึกล็อกผิวฉ่ำนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง